สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สิบห้า คืนวันเสาร์ที่ สิบสอง กับคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เรามาเริ่มที่คืนวันเสาร์มีเตะกันห้าคู่ เตะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา สี่คู่ คู่ที่หนึ่งนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านรับการเยือนของเบรนท์ฟอร์ด คู่ที่สองวูฟแฮมตันเปิดบ้านรับการเยือนของไบรตัน คู่ที่สามแมนซิตี้เปิดบ้านรับการเยือนของฟูลแลม คู่ที่สี่ลีดเปิดบ้านรับการเยือนบอร์นมัธ แล้วเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งหนึ่งคู่เอเวอร์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ แล้วมาต่อที่คืนวันอาทิตย์มีเตะกันห้าคู่ คู่ที่หนึ่งเชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอล คู่นี้จะเตะกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาบิ๊กแมตช์นะครับ คู่ที่สอง แอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนยู คู่นี้จะเตะกันในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา คู่ที่สามเซาแธมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนนิวคาสเซิล คู่นี้จะเตะกันในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา คู่ที่สี่เวสต์แฮมเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซ คู่นี้จะเตะกันในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา และคู่สุดท้ายสเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล คู่นี้จะเตะกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สิบห้า กับผมจากช่องบ้าบอล สวัสดีครับ